เรื่องราวนี้เป็นเรื่องราวของเด็กสุดโหดวัย สิบ ขวบ ที่ได้ทำร้ายร่างกายเด็กวัย สอง ขวบจนเสียชีวิต และด้วยความโหดร้ายจนกลายเป็นข่าวโด่งดังไปทั่วโลก และเคยถูกนำมาสร้างเป็นหนังสั้นกันเลยทีเดียว เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่ประเทศอังกฤษเมื่อปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบสาม ช่วงเดือนกุมภาพันธ์ โดยมีเด็กชายวัย สิบ ขวบ สอง คน ที่ชื่อจอนและโรเบิร์ต ได้ไปห้างสรรพสินค้าเพื่อขโมยของต่างๆ และยังได้ลักพาตัวเด็กน้อยที่ชื่อว่าเจมส์อายุเพียง สอง ขวบ ที่อยู่ในห้างสรรพสินค้าไปด้วย โดยแม่ของเจมส์นั้นเล่าว่าได้คลาดสายตากับเจมส์เพียงครู่เดียวเท่านั้น และก็ไม่พบลูกชายอีกเลย ด้วยความร้อนใจจึงได้เดินตามหาลูกชายในห้างสรรพสินค้า แต่ก็ไม่พบ สุดท้ายจึงต้องแจ้งรปภ.และแจ้งตำรวจในทันที ซึ่งหลังจากนั้นก็ได้ดูภาพจากกล้องวงจรปิดของห้างสรรพสินค้า และพบว่าเจมส์ได้ถูกจูงมือโดยเด็กชายคนหนึ่ง และมีเด็กชายอีกคนหนึ่งเดินนำหน้า ซึ่งจากภาพทั้งคู่ดูสนิทสนมกันมากโดยภาพจากกล้องวงจรปิดนี้ก็เป็นภาพสุดท้ายที่ได้บันทึกภาพเจมส์ในขณะมีชีวิตอยู่ไว้ได้ ซึ่งหลังจากนั้นก็ไม่อาจทราบได้ว่าเกิดเหตุการณ์อะไรขึ้นบ้าง จนกระทั่งมาพบร่างของเจมส์เป็นศพอยู่ที่รางรถไฟในสภาพที่น่ากลัว โดยร่างของเจมส์ถูกแยกออกจากกัน ซึ่งต่อมาได้มีการสืบสวนสอบสวนและพบว่าที่ห้างสรรพสินค้านั้นเจมส์ได้ถูกจูงมือโดยเด็กชายจอนและมีเด็กชายโรเบิร์ตเดินนำหน้า และจากการชันสูตรศพยังพบอีกว่าเจมส์ได้ถูกทารุณกรรมอย่างรุนแรง ทั้งนี้จอนและโรเบิร์ตได้ยอมรับและให้การว่าพวกเขาได้เล่นกับเจมส์ด้วยความรุนแรงเหมือนกับสัตว์ และได้พาเจมส์เดินเท้าไกลเป็นเวลานานเพื่อไปยังบริเวณรางรถไฟ และพวกเขาก็ได้พ่นสเปรย์ใส่ตาของเจมส์และเล่นเกมปาเป้าด้วยก้อนหินใส่เจมส์อีกทั้งยังทุบตีเจมส์อีกมากมาย และเอาแบตเตอรี่ยัดที่รูทวาร ซึ่งอุปกรณ์ต่างๆ เขาได้มาจากการขโมยมาจากห้างสรรพสินค้า จากนั้นก็นำร่างของเจมส์ไปไว้บนรางรถไฟ เพื่อให้รถไฟทับอำพราง ซึ่งขณะที่ให้การนั้นทั้งคู่ก็ได้โยนความผิดกันไปมา จนไม่ทราบแน่ชัดว่าใครเป็นคนคิดริเริ่มทำเรื่องเลวร้ายกันแน่ แต่สุดท้ายศาลก็ได้ตัดสินลงโทษเด็กทั้งสองแบบกฎหมายผู้ใหญ่ โดยกักขังเด็กทั้งสองในสถานกักกัน จนกว่าจะอายุครบ สิบแปด ปี หลังจากนั้นจึงให้ไปรับโทษต่อที่เรือนจำ แต่ทั้งนี้จอนและโรเบิร์ตได้รับการปล่อยตัวเมื่อปี สองพันหนึ่ง โดยพวกเขาได้เปลี่ยนชื่อ เปลี่ยนสูติบัตร ทำหนังสือเดินทาง และเปลี่ยนเอกสารต่างๆใหม่ทั้งหมด เพื่อเริ่มต้นชีวิตใหม่อีกครั้ง โดยโรเบิร์ตสามารถปรับตัวเป็นคนใหม่ และได้เข้าเรียนจนจบปริญญาด้านการออกแบบ และประกอบอาชีพตามที่เขาได้เรียนมา แต่สำหรับจอนนั้นยังคงจมอยู่กับความทรงจำและเรื่องราวเลวร้ายในอดีตและต้องเข้ารับการบำบัดอีกครั้งจนกระทั่งได้รับการรับรองจากจิตแพทย์ว่าจอนไม่เป็นภัยต่อสังคมและใช้ชีวิตได้อย่างปกติแล้วสำหรับสาเหตุของการทำเรื่องเลวร้ายเช่นนี้อาจเป็นเพราะความอยากเล่นที่รุนแรงโดยเกิดจากความเก็บกดและปัญหาการเลี้ยงดูที่ไม่ดีจากครอบครัวการจดจำความรุนแรงต่างๆโดยไม่ได้รับคำแนะนำสั่งสอนที่ดีรวมไปถึงการถูกปฏิเสธจากที่โรงเรียนเนื่องจากเด็กทั้งสองมีปัญหาด้านการเรียนรู้ทำให้ไม่เป็นที่รักและไม่เป็นที่ต้องการของคุณครูและเพื่อนๆ